การรักษาตัวรักษาใจระหว่างที่โฟมติดโควิดอยู่นะครับผมแล้วก็กู้ร่างก็คือลุคขับแครบขับแครบขับแครบแบบ drive your car ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วในช anel ของ FomefommeLog เองนะครับก็ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกและยังไม่ได้กด subscribe ก็กด subscribe ให้ผมก่อนนะครับผมแล้วเรามาคุยกัน ในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของ covid อีกแล้ว ก็จะเป็น EP 3 ของ post covid glow up นั่นเองนะครับผมที่โฟมเนี่ยได้ทำคลิปมาแล้ว 2 คลิปก่อนหน้านี้เป็นเรื่องราวของการดูแลผมสกินแคร์ดูแลผิวใช่ไหมครับแล้วก็โฟมก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของการรักษาตัวรักษาใจระหว่างที่โฟมติดโควิดอยู่นะครับผมแล้วก็การกู้ร่างหลังจากที่เราเนี่ยใกล้จะหายแล้วแล้วเราจะทำยังไงให้พร้อมกลับมาแบบว่าสดใส shine glow อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมก็มีการแบบว่าไปเปลี่ยนลุคทำนู่นทำนี่มาอย่างแบบสีผมทำเล็บทำเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้เนาะก็ทำให้ชีวิตเราช่วงนี้เนี่ยไม่ซีดเซียวไม่หม่นหมองเหมือนคนเพิ่งป่วยออกมานะครับในวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาพูดคุยกันในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นั่นเองนะจ๊ะเอาละครับใน part แรกเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของการรักษากายหรือว่ารักษาตัวนั่นแหละกันก่อนนะครับผมก็คือการที่เราติดโควิดเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะ panic กันใช่ไหมรวมทั้งโฟมเองด้วยนะโฟมก็เป็นคนหนึ่งที่ช่วงที่โฟมตรวจขึ้น2ขีดเนี่ยมันก็คือ panic มากเราก็รู้สึกว่าแบบ
เฮ้ยเราจะทำไงต่อดีแล้วเราจะแบบทำคนอื่นเดือดร้อนหรือเปล่า
อะไรแบบเนี้ยซึ่งแน่นอนว่าณตอนนี้เนี่ยหลายๆคนเท่าที่สังเกตมาก็เริ่มเป็นกันหมดแล้วเท่าที่เราได้คุยกับคุณหมอคุยกับพี่พยาบาลคุยกับใครต่างๆก็แล้วแต่นะครับผมก็รู้สึกว่ามันเป็นโรคที่เริ่มจะไม่น่ากลัวเท่าแรกๆแล้วเท่าเมื่อก่อนที่เราไม่รู้ว่าแบบมันจะต้องรักษายังไงมันจะต้องทำยังไงต่ออะไรแบบนี้ถ้าคุณมีภูมิจากวัคซีนที่เพียงพอคุณเป็นคนที่ฉีดวัคซีนมาแล้ว 3-4 เข็มอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีอะไรน่าห่วงหรือว่าถ้าคุณไม่มีโรคประจำตัวหรือว่าไม่ใช่เป็นผู้ที่สูงอายุมากๆอะไรแบบนี้ก็อาจจะแบบไม่ได้มีอะไรต้องแพนิคหรือว่าต้องกังวลขนาดนั้นเพียงแค่ว่าอาจจะต้องมีการรักษาตัวที่เป็นพิเศษกว่าโรคอื่นๆนิดนึงเพราะว่ามันก็ค่อนข้างเป็นโรคที่ใหม่แล้วก็อาจจะต้องแบบได้ยาฟาวิอะไรเร็วหน่อยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มียาใช่ไหมครับโฟมก็อยากจะมาแนะนำในสิ่งที่โฟมได้เรียนรู้มาจากการที่แบบโฟมไปอยู่ใน hospitel มานะครับผมคุณหมอเนี่ยก็แนะนำว่าแบบถ้ายังไม่ได้ยาอย่างเงี้ยเราสามารถทานยาตามอาการก็ได้หรือว่ายาฟ้าทะลายโจรก็ได้ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันแบบมัน simple มากมันเหมือนเป็นแบบไข้หวัดธรรมดาเลยนะครับผมโฟมเองนะเป็นคนที่เหมือนแทบจะเป็นเยอะที่สุดเท่าที่เห็นคนรอบตัวเป็นมาเลยนะครับผมโฟมมีอาการแบบว่า
คือเป็นไข้ตัวร้อนปวดหัวแล้วก็ไอเป็นน้ำมูกอะไรแบบเนี้ย
คือช่วงที่เราเป็นเนี่ยช่วง 3-4 วันแรกๆมันเพลียมากไข้ขึ้นตลอดทุก4ชั่วโมงขนาดหลับอยู่อย่างเงี้ยยังรู้สึกแบบตัวร้อนต้องลุกขึ้นมากินพาราทุก4ชั่วโมงแบบ ไม่ไหวอะทรมานกายทรมานใจมาก ช่วงที่มันเพลียหนักๆ มันเป็นไข้หนักๆอย่างเงี้ย จิตใจเราก็รู้สึกว่าแบบมันแย่มาก มันเซ็งมาก มันนอยมากเลยทำไมจะต้องมาอยู่นอนเป็นผักอะไรแบบนี้ด้วยนะครับผม แต่ว่าหลังจากที่ได้ยาฟาวีไปแล้วเงี้ยผมก็รู้สึกว่าดีขึ้นมากแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าคนที่ยังไม่ได้ยาฟาวีใช่ไหมครับ ตอนนี้เหมือนเขาจะมีโครงการอะไรที่เป็นแบบเจอแจกจบ ก็คือยาตัวนี้แหละจะเป็นตัวเดียวที่ต้านไวรัส covid นะครับผมเป็นยาตัวใหม่ฟาวิพิราเวียก็ถ้าใครที่แบบกำลังเพิ่งติดโควิดช่วงนี้นะครับผมก็ลองเอาผล RT-PCR นะครับผมแล้วก็ไปลองรับยาดูหรือว่าลองติดต่อช่องทางต่างๆที่แบบมีอยู่ตอนนี้ก็ได้นะ แล้วก็โฟมไปเจอแอปหนึ่งมาซึ่งเป็นแอปที่น่ารักมากชื่อว่าแอปหมอดีนะครับผมก็อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะก็คือเหมือนแบบว่าลองใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเหมือนนัดไปเจอหมอเลยแต่แค่ไม่ต้องไปโรงพยาบาล แล้วคุณหมอเนี่ยสามารถสั่งจ่ายยาแล้วส่งมาที่บ้านเราได้เลย โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเดินทางไม่ต้องไปเจอความเสี่ยงอะไรใดๆซึ่งมันก็ค่อนข้างโอเคแล้วเขาก็รวมถึงอาการของโควิดด้วยนะครับผมก็ถ้าใครที่แบบว่าทำทุกวิถีทางแล้วยังไม่เจอหนทางสักทีเนี่ยก็ลองเอาเนี่ยไปเป็น option ดูนะครับผมในวันนี้ก็จะซีเรียสนิดนึงพอมา part หลังจากนี้แล้วเนี่ยแล้วเราค่อยมาคุยกันแบบสบายๆแล้วกันเนาะในการรักษากายของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่มียาฟาวีจริงๆเราสามารถทานแน็กลองสำหรับอาการไอเจ็บคอได้นะครับผมแล้วก็วิตามิน B บีร็อกค่าอะไรเงี้ยสามารถทานวันละ2เม็ดได้เลยเป็นแบบว่า high dose นะครับผมช่วงนี้แล้วก็พวกยาพ่นคออะไรอย่างเงี้ยสามารถพ่นได้ถ้ามีอาการเจ็บคอแล้วก็พารากินได้ถ้าเกิดว่ามีอาการปวดหัวตัวร้อนแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับยาฟาวีจริงๆเนี่ยสามารถทานฟ้าทะลายโจรได้แต่ว่าฟ้าทะลายโจรเนี่ยอาจจะต้องดูโดสในแต่ละยี่ห้อนะอันนี้โฟมก็ไม่แน่ใจว่าจะแนะนำว่ากี่เม็ดกี่เม็ดเพราะว่าแต่ละยี่ห้อเหมือนจะปริมาณไม่เท่ากันเป็นแบบว่าการดูแลตัวเองเบื้องต้นถ้าเกิดว่าได้ยาฟาวีเข้า hospitel อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ถือว่าสบายใจแล้วซึ่งมันก็จะนำมาสู่การรักษาใจของเรานะครับผมเราเองนะครับผมเป็นคนที่สามารถอยู่กับที่ได้โดยที่มีอะไรให้ทำตลอดเวลา <laughs> ช่วงที่ป่วยผมก็จะหาซีรีส์ดูแล้วก็แบบนอนนิ่งๆเลยแล้วก็นอนดูแบบตาฉ่ำแต่ว่าพอมันสามารถลุกขึ้นมาทำงานได้หน่อยเงี้ยเราก็จะลุกขึ้นมาทำงานนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าการอยู่ในที่ห้องสี่เหลี่ยมตรงนั้นใน hospitel เนี่ยมันก็อึดอัดนิดนึงแล้วก็ลองอ่านหนังสือหาคอร์สออนไลน์เรียนอะไรเงี้ยผมก็นั่งดูคอร์สที่แบบว่าอยากเรียนแต่ว่าไม่ได้มีเวลาว่างๆสักทีนึงอะไรแบบนี้เป็นช่วงเวลาที่ใช้เวลากับตัวเองได้เยอะมากมากๆแบบมาก 100% เลยนะครับผมติดอย่างเดียวก็คือมันก็จะแค่มีอาการเพลียอาการไอเจ็บคอนิดหน่อยซึ่งมันก็ทำอะไรไม่ได้เรื่องของโฟมก็ดูเป็นอะไรที่เบาไปเลยสำหรับหลายๆคนที่ไปกักตัวเรารู้สึกเศร้ารู้สึกชีวิตหม่นหมองอะไรแบบเนี้ยเราไม่ค่อยอะไรเป็นแบบนั้นแต่ว่าพูดถึงแฟนโฟมดีกว่าที่ติดโควิดไป หลังจากที่โฟมออกมานะครับผมเขาก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่แบบว่าสภาพจิตใจไม่โอเคเลยในการโดนขังอยู่แบบนั้น เพราะว่าปกติแล้วเขาก็จะเป็นคนที่แบบออกไปนู่นออกไปนี่ตลอดเวลามีกิจกรรมตลอดเวลา คนที่มีไลฟ์สไตล์แบบนั้นเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันจะทำให้อาการป่วยแย่ลงจิตใจแย่ลงไปอีก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการหากิจกรรมอะไรที่ทำให้ตัวเองไม่หยุดนิ่ง ไม่ได้อยู่เฉยๆ เป็นอะไรที่แบบว่าน่าจะสำคัญมากในการไปอยู่ใน hospitel แบบนั้นนะครับผม ก็ลองหาดูถ้าเกิดว่าทุกคนแบบว่าติดโควิด แล้วก็กลัวว่าจะเซ็งกลัวว่าจะแบบรู้สึกแย่อะไรแบบเนี้ยเราว่าลองหาอะไรที่ยังไม่ได้ทำช่วงเวลาปกติดูนะครับผมเอาไปทำแล้วก็มาสู่ part สำคัญของที่มาของลุคนี้นะครับผม การกู้ร่างหลังจากที่เราติดโควิดใช่ไหมครับผม อย่างผมอย่างเงี้ยใน EP แรกที่เราพูดถึงไป รู้สึกว่าผมมันโทรมมากเพราะว่าโคนดำด้วย ในการทำสีผมอะไรแบบเนี้ยมันถ้ามันโคนดำมันขึ้นอ่ะมันก็จะดูโทรมพอออกมาแล้วก็เลยนัดพี่โตโต้แล้วก็ไปทำเหมือนเดิมนะครับผมก็ได้มาซึ่งสีที่จริงๆเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำสีนี้นะ แต่ว่ามันเป็นสีชมพูที่อ่อนกว่านี้ แต่สีนั้นน่ะมันหลุดไปแล้วผมก็เลยเติมเองไปอีกรอบนึงก็รู้สึกว่าได้เป็นสีที่แบบว่าไม่เคยทำมาเหมือนกันนะ เป็นสีเหมือนแบบชมพูแบบอมเชอรี่ cherry cherry blossom อะไรแบบเนี้ย <laughs> ก็น่ารักดีนะ ก็เลยเลือกเสื้อสีเขียวอันนี้มา เพราะว่ามันดูเป็นโทนที่แบบตัดกันอ่ะเรารู้สึกว่าพอออกมาแล้วเนี่ยเราอยากจะทำอะไรที่สนุกสนุกอ่ะเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเหมือนแบบเก็บกดด้วยแหละ พอโฟมไปทำผมมาเสร็จแล้วใช่ไหมก็มีความคิดที่อยากจะทำเล็บพูดถึงเรื่องของการทำเล็บนะครับผม มันก็ดูเป็นอะไรที่แบบเราก็ยังไม่เคยทำแบบจริงๆจังๆ เริ่มแรกเราซื้อสีดำมาของ Chanel เป็นแบบดำด้าน เราก็ทาเอง เราก็ส่งไปให้เพื่อนดู เพื่อนบอกว่าซื้อสติกเกอร์เถอะใน Shopee Lazada มีขาย ก็เลยซื้อสติกเกอร์มาสรุปสติกเกอร์ก็แบบเป็นสติกเกอร์แบบว่าง่อยๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ไม่ได้ดีไปกว่าเดิม แต่ก็สนุกสนุกประมาณนั้น ก็เลยคิดว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยจะไปทำมาใหม่ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม เพราะว่าโฟมคิดว่าจะทำ vlog มาให้ทุกคนดู แล้วก็ไปดูว่าจะทำเล็บลายอะไรแล้วจะออกมา
เรื่องของผมก็
สวยแค่ไหน แล้วก็โฟมก็ไปเที่ยวเช็คอินที่พัทยาไปหัวหินมาอะไรประมาณนี้ ก็เป็นการทำให้ร่างกายตัวเองเนี่ยไม่จมอยู่กับความเครียดของการติดโควิดมา ซึ่งมันก็มีความเครียดจริงๆนะ ค่ารักษาพยาบาลเอ่ยเรื่องของงานที่แบบต้องโฮไว้ก่อนเอ่ยอะไรแบบเนี้ยที่แบบก็เครียดนิดนึงแหละหลายๆอย่าง คือมันก็ไม่ได้แบบว่าอยู่ๆจะแบบ happy ขนาดนั้นตลอดเวลา แต่เราก็พยายามดึงตัวเองขึ้นมา แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยพร้อมที่จะเริ่มต้นแล้วก็ลุยกับงานที่เราชอบอย่างแบบ YouTube อะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าทำให้เราเนี่ยสามารถส่งความสดใสไปให้ทุกคนได้นะครับผม คือเราต้องสดใสก่อนเนี่ยเราก็ถึงจะส่งพลังบวกให้ทุกคนได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในวันนี้เราก็เลยแบบว่ามีพลังบวกมาเต็มที่แล้วก็พร้อมที่จะ ส่งต่อให้ทุกคนนะครับผม นั่นแหละครับก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่ผมเอามาสรุปกันในวันนี้เนาะก็อยากจะบอกว่าการติดโควิด -19 ในช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราเคยกลัวกันในช่วงก่อนหน้านี้ แต่ว่าอยากให้ทุกคนระวังตัวเองละกัน แต่ว่าถ้าทุกคนติดจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาขอโทษหรือว่าจะต้องมาแบบเป็นคนไม่ดีในสังคมอะไรแบบเนี้ยมันไม่ใช่แล้วอะและ part สุดท้ายนะครับผมก็คือที่มาของลุคนี้ <laughs> ก็คือลุคขับ Grab ขับ Grab ขับ Grab ขับ drive your car มันใช่เลยอะพี่ Grab ที่มาขับรถให้อะ อะไรประมาณนั้นนะ <laughs> ไม่ใช่ เราเลือกสีชุดนี้ให้มันเข้ากับสีผมนี้มันเป็นสีคู่ตรงข้ามกัน ก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็หวังว่าจะได้มาเจอกันอีกในอาทิตย์หน้า แล้วเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของการทำเล็บแล้วก็ทำอะไรต่างๆที่สนุกสนุกให้ทุกคนดูอีกละกันเนาะก็ส่วนในวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วก็ต้องขอจบซีรีส์ post covid glow up เพียงเท่านี้นะครับผมก็ stay safe แล้วก็ขอให้ทุกคน take care ตัวเองดูแลตัวเองด้วยนะครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย